เรากล้าจะเป็นตัวของตัวเราเอง กล้าที่จะมาตั้งพรรคใหม่ในช่วงที่เขามองว่าพรรคใหญ่มีแต่ความได้เปรียบครับนี่คือ ความกล้าชั้นที่หนึ่งแต่ว่าเพียงแค่นั้นเนี่ยมันคงไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม คิดว่าสังคมที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้เนี่ยคือการเมืองที่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นความกล้าที่จะเดินเส้นทางการเมืองสร้างสรรค์อันเนี้ย คืออาศัยความกล้าที่แท้จริง นะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันการเมืองช่วงที่ผ่านมามันเป็นการเมือง ผมจะใช้คำว่าการเมืองที่ค่อนข้างสกปรกเลยก็ว่าได้มีการขายความขัดแย้งมีการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกที่จะอุทิศตนเพื่อที่ทำการเมืองให้ดีขึ้นตรงต่อความต้องการของประชาชนนั้นต้องอาศัยความกล้าครับ
แล้วมีอะไรที่ไม่กล้าบ้างไหมฮะ
ยังคิดไม่ออกนะครับ <laughs> คืออันดับแรกเนี่ยเราเชื่อมั่นในประเทศไทยนะครับเราเชื่อในประชาชนคนไทย เรายึดหลักชาติศาสน์กษัตริย์นะครับมองว่า3สิ่งนี้เนี่ยเป็นเสาหลักสำคัญนะครับของสังคมไทย และเราเชื่อในความเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นนี่คืออุดมการณ์หลักของพรรคนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าปลีกย่อยลงมาเนี่ยก็คือเรามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างโอกาส ที่เท่าเทียมนะครับให้กับ ประชาชนคนไทยทุกคนเรามองว่า คนจะเกิดมาจะจนหรือจะรวยเนี่ย ประเทศที่ เราต้องการก็คือประเทศที่ให้โอกาสกับคนทุกคนสามารถที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตได้ครับ เพราะประชาธิปไตยเราอยากจะเติมคำว่า เสรีประชาธิปไตยด้วยแน่นอนที่สุดมันหมายถึงการให้สิทธิประชาชนคนไทยทุกคนที่เท่าเทียมกันแต่ที่สำคัญที่ผมเติมคำว่าเสรีประชาธิปไตยเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่าโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการเคารพสิทธิ์ของกันและกันหรืออย่างน้อยยอมรับความคิดเห็นนะครับที่แตกต่าง นะครับแล้วก็หาแนวทางออกร่วมกัน โดยไม่เป็นละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประชาธิปไตยที่อยากที่จะเห็นเนี่ย แน่นอนที่สุดมันต้องออกมาในรูปแบบนั้น